มีแมส ที่เขามาบริจาคใช่ไหม เอาเลยเอาเลยเนี่ย มีสเปรย์มีเจล มียา
ไม้มันสูงหรือเรา ไม่น่าถือแล้วมันดูแบบ
ได้ ลงบ้านกำนันก็ได้ จะหมดแล้วบ้านกำนันผลก่อนก็ได้ ริมแม่น้ำ
เจลแอลกอฮอล์อะไรเนี่ย
ขอตรงนี้กำนันตรงนี้อีกมุมนี้ นายอยู่ข้างหน้า
เอาแค่
เอาขอท่านกำนันขอตรงนี้หน่อยเดี๋ยวนะ
อ๋อพี่หยิบตัวอย่างสักคนหนึ่งพี่โอเค พี่หมุนดิ เปิดดูตัวอย่างไหม เปิดลองแกะข้างใน เอาเป็นอย่างนี้ฮะโอเคเป็นครีม น้ำกัดเท้าอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับครับ
ถ้าเกิดว่าส่วนมากเนี่ยในปี 54 ที่เราไปดูเนี่ย คือตัวเต้ารับเนี่ยไม่ได้ทำให้คนเสียชีวิต ส่วนมากแล้วจะเป็นพวกตู้เหล็กรถเข็นกับข้าวรั้วสนาม เสาไฟส่องสว่างเสาไฟไฟเขียวไฟแดงเพราะว่าไฟจากตรงนี้ลองเอามาเทสดูก็ได้ครับตอนนี้ ครับไม่ต้องกดนะครับ ใช่ไหมครับ ครับ
เนี่ยมันดังแล้วมันจะมีไฟ
มันจะมีไฟขึ้นด้วยถ้าตอนกลางคืนมันก็จะสว่างทั้งไม้เลยนะครับ ครับ ไม่ต้องไปกดนะครับ เวลาเราใช้งานจริงเวลาเราเดินเราก็จะเดินลักษณะนี้จับอย่างนี้ครับแล้วก็เดิน ใช่ครับเสียงมันก็จะดังเดินแล้วก็กวาดไปข้างหน้านะครับ
แล้วมันมีปัญหาคือกระแสไฟฟ้ามันรั่ว นะฮะรั่วในน้ำซึ่งมันอันตรายแล้วตอนนี้จากท่านเจ้าอาวาสวัดอัมพุก็บอกมีพระถูก นะฮะพระถูกไฟดูดแล้วก็สุนัขก็ถูกไฟดูดตายอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่ได้เราก็คราวที่แล้วเราก็ได้อุปกรณ์ตัวนี้มาแล้ววันนี้ก็เลยสั่งอุปกรณ์ตัวนี้มา100ได้มา160อันก่อนแต่ว่าเราจุ่มไปในน้ำพอจุ่มไปในน้ำปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิด ไฟ เตือนขึ้นมาที่จุดนี้ถ้าเกิด มีเสียงแล้วก็มีไฟแล้วพร้อมกับมีเสียง นะฮะเตือนว่าเอ้ยอันนี้ตรงนี้ไฟรั่วนะก็ต้องหยุดอย่าเข้าไปต้องเรียกเจ้าหน้าที่ไปตัดไฟตอนนี้ปัญหาคือที่เกิดจากอะไร มันก็เกิดจาก เสาไฟ นะครับเสาไฟที่โดนน้ำท่วมตอนนี้ก็ต้องเตือนพี่น้องประชาชนให้ระวังนอกจากนั้นอย่างที่หมู่บ้านอิงน้ำที่สามโคกเนี่ยมันก็มีพี่น้องประชาชนที่กลัวมากเรื่องกระแสไฟขนาดถึงขนาดว่าพอน้ำมาเป็นๆเขาต้องดับไฟอยู่อย่างดับไฟอย่างเงี้ยมันไม่ได้
ก็จากที่ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายกไปนะฮะก็เลยให้ทีมงานเนี่ยลองทดสอบดูนะครับว่าใช้งานได้จริงไหมนะครับก็เราก็พบว่าในส่วนของการทดสอบเบื้องต้นเนี่ยนะครับพบว่าก็ใช้งานได้ดีนะครับใช้งานได้จริง เป็นลักษณะของการ ตรวจนะครับตรวจจับกระแสไฟฟ้าที่รั่วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่จะตรวจจับก็ยังไงก็คงต้องยืดให้รัศมีให้พ้นจากร่างกายพอสมควรนะครับยืดรัศมีเพราะร่างกายพอสมควร แต่ว่าในส่วนของการตรวจจับเนี่ยมันก็ ระยะเนี่ยประมาณ 20 เซนนะครับ 20 เซนนี่จุดที่ไฟรั่วนะครับถ้าห่างจากนั้นก็จะ ยังตรวจไม่พบ นะครับยังตรวจไม่พบครับผมก็ยังไงก็วิธีการใช้ก็คงต้องระมัดระวังด้วยนะวิธีการจะตรวจจับอาจจะต้องใช้ยืนอยู่บนที่แห้งนะครับยืนอยู่บนที่แห้งไม่ใช่ว่าตัวเปียกน้ำเท้าเปียกน้ำแล้วไปตรวจจับอันนั้นก็อันตรายนะครับ
ครับในช่วงนี้ของพื้นที่ตำบลบ้านงิ้วนะครับ ก็ ตอนนี้น้ำขึ้นสูงเยอะก็ คุยผู้ผลกระทบ ตำบลบ้านงิ้วเนี่ยไปอยู่ริมคันกั้นน้ำทางนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ400 หลังคาเรือนนะครับ ก็มีความ จะเป็นขอบคุณท่านนายกอบจที่ได้มอบเครื่องตรวจวัดนะฮะจาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับขอบคุณท่านพลโทกำลนวิทย์ ธูปกระจ่างนะครับ ที่ได้มอบเครื่อง ตรวจวัดไฟฟ้าให้กับชุมชนตำบลบ้านงิ้วครับขอบคุณมากครับ
คิดว่ามันจะไปช่วยได้เยอะไหมตัวนี้
ก็น่าจะมีประโยชน์ต่อชุมชนนะครับในช่วงกระแสน้ำขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ยังไม่ทราบว่ามันจะหยุดขึ้นตอนไหน ทุกหลังคาเรือนก็มีความจำเป็นครับผม